เหี้ยร้านเกมน่าสนใจดูแลเข้าร้านแล้วน้อง เข้าร้านเกมแล้วนี่เล่นเกมโชว์นี่
เสียเสีย เตะ ติ๊ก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 
กระจอก
ติ๊กติ๊ก
อีกรอบหนึ่งคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ติ๊ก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 
เอ้ย
ติ๊กติ๊กติ๊กเอ็น
ตู้เกมเฮียเอ้ยกูไม่เล่นเกมนี้มากวะน้อง เกมนี้เข้าเลยเดี๋ยวเขาดูดิ
น้ำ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 
ไม่ขึ้นง่ายเลย
เอ็น
7เองเหรอ แม่งเอ้ยแม่งกูได้แค่7คุณพี่มีอะไรครับมาต่อยผมครับเนี่ยคุณพี่เอาเฮ้ยเอา ไอ้เหี้ยต่อยกูออกนอกร้านมึงเจอกูแน่ไปเลยโอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยโอ้ยมึงเจอกูแน่มันนั่งอยู่นี่นะ ไอ้เหี้ยไอ้สัสมึงต่อย ต่อยเราไอ้เป็นไงมึงรู้จักว่าไอ้เหี้ย แม่งเจอกูในเหี้ยมึงโดนกูแน่สัตว์ไอ้เหี้ย มึงคล่องไปแล้วกูไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์ไปดีกว่า โอ้ยเหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรของกูไอ้สัตว์แม่ง โอ้ยเหี้ยโอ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 ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้มันควายแม่งโอ้ยเหี้ย เราเปิดร่างหกตาไอ้น้องนี่เป็นไง สัตว์ไอ้เหี้ยมันไม่ เหี้ยแม่งช่างแม่งไอ้สัตว์ปิดเสียงแม่งเลยเหี้ยแม่ง มันไอ้เหี้ยมึงโดนกูเล่นแน่สัตว์กูทำร้ายแม่งถึงร้านเลยไอ้เหี้ยมึงมานี่นี่เหี้ยแม่งคล่องคุยแบบกูไอ้เหี้ย แม่งกูสร้างนิวเคลียร์ยิงแม่งไอ้เหี้ยมันชิบหายแล้ว มึงตายหายสัตว์มันนี่ไอ้เหี้ยเก็บเรียงตัวเลยไอ้เหี้ยแม่งเจอแม่งกูยิงปิ้ว กูยิงแล้วเปลวโอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยระเบิดเลย แล้วก็น้องไอ้เหี้ยแม่งช่างแม่ง ของไปเลยกูยี่กลางนะคือไอ้เหี้ยสปีดี้ไรขอบเขตไอ้เหี้ย ROR กามึงรับสักทีไอ้เหี้ยตุ้ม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 ไอ้เหี้ยแม่งสัตว์แม่งโคตรกลัวเลยไอ้เหี้ยแม่ง เหี้ยเขาทำเหี้ยนะ เหี้ยแม่งช่างแม่งไปดีกว่าน้องช่างเลย อุ้ยใครวะนั่นน่ะหน้าตาดุ้มๆมองๆหล่อๆเขาไปดูหน่อยฮอลฟู วันนี้ฮอลฟูมันทำอะไรที่หรอฮอล โอเคเขาพอ เปิ้ลหัวฮอลฟูไปไปเลยก่อนนะฮอลฟู ไอ้เหี้ยมึงก็ตื้อเพื่อนกูไอ้สัสแม่งไอ้เหี้ยเล็งแซบมาคุมร่างกูดิไอ้เหี้ยแม่งมันนี่เล็งแซบแม่งคุมร่างกูแล้วไอ้น้อง น้องไอ้เหี้ยมึงโดนกูแน่ไอ้ชาติเปรตไอ้เหี้ยโต้ไม่สัตว์แม่งมึงหายไปไหนแล้วไอ้ เนี่ยแม่งไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเก็บเรียบเลยกูไม่รู้แล้วนะว่าใครเป็นใครเหี้ยอย่างเดียวสิ เรียบร้อยไอ้เหี้ยช่างแม่งมึงกระทืบเพื่อนกูไอ้เหี้ยแม่งกระทืบแม่งไอ้สัตว์แม่งไอ้เหี้ยแม่งชวิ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 งเชงเชงเชงชางเชงเรียบร้อยกระทืบเพื่อนกูไอ้เหี้ยแม่งมานี่ดิไอ้สัตว์แม่งควยไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์ ไอ้เตะแม่งโดนกระทืบแม่งตู้มไอ้เหี้ยมึงทำเพื่อนกูไอ้สัตว์มานี่ดิเหี้ยเจื้อ ไม่เอาสัตว์ มึงแม่งกระจอกวัดขาดทุย ช่างแม่งกูทำลายล้างแม่งหมดนี่เลย เหี้ยว่าวันนี้ฝูงชนเยอะดีหยองปุบเลย กระสุนตู้มีเหี้ย ยิงรอบนึงไป สนุกเหลือเกินไอ้เหี้ยกลางนะเขตสกิบิดี้ส่งซ่องมานี่เหี้ย เนี่ยตายวิชควิงควิงควิง ใส่ได้ก่อน จะทำอะไรของมันเนี่ย หนุ่มนะหนุ่มนะไอ้เหี้ยตายไอ้ เรียบร้อยน้องเก็บเรียบ
พอไอสัตว์เหนื่อยไอ้เหี้ยเอฟเฟกต์เหนื่อยแล้วไอสัตว์
ยับแม่งไอ้ เที่ยวของมึงไอ้เหี้ยฝึกเข้าไปฝึกเข้าไป ไปเมื่อกี้มึงต่อยกูใช่ไหมฝึกเข้าไปไหนกูดูหน่อยดิมึงต่อย ไอชาติเปรตแม่งต่อยแม่งควายเจ็บไอ้เหี้ยมันไอ้สัตว์แม่ง โตไอ้เหี้ย มึงโดนกูถอยเป็นไงมึงเจ็บไหมสัตว์มึงโดนกูอีกรอบนึงไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์กระทืบคนใหม่ก็ได้วะไอ้เหี้ยมึงมานี่สัตว์แม่งเรา ใครโดนหมัดนี้เป็นเกย์เหี้ยแม่งเยอะเปิดตู้มีเหี้ยแม่งเรียบร้อยลงลาวาตายหาย เหี้ยวับวับจับแม่งไอ้สัตว์ แม่งหลายรอบเหี้ยมึงกระทืบ โอ้มีเหี้ยแม่งล้มทั้งคู่จูจับจับอีจับหนุ่มนะ โดนกูแน่ไอ้เหี้ยแม่งเอาอย่าติดเหี้ยแล้วเนี่ย ขึ้นไปเลยไป เดี๋ยวกูพากูจะรู้ว่าแถวนี้ใครใหญ่ จับทีดิสัตว์แม่ง เฮ้ยไอ้เหี้ยตูม จุกมันดีมึงจุกมึงจุกไอ้สัตว์กูรู้มึงจุกไอ้ทุบแม่ง ไอ้เหี้ยแม่งเฮ้ยตีแม่งไอ้สัตว์โยยเต็งไข่ โยยเต็งไข่ กลางนะเขตวะ โยยเต็งไข่สุขุมามิ ต้มต้มต้มเหี้ยต้ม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  เต้ ฆ่าล้างเครื่องเผาพันตูม อีไม่มีเหี้ยอะไรจะลงแล้วทำแบบ
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรตรงเลยสุด